เอา ก็มายืนเกเวลอยู่นี่บาดนี้ บ่ได้ไปไสบ่
บ่ไปว่าสิไปก็ขี้คร้านแล้ว
เอา <laughs> ขี้ข้านไปก็เป็นบาดนี้ปานนั้นแต่งตัวบักดีนึง
ไปก็เสียเงินเสียทองไหนสิค่าน้ำมันหลอกน้ำมันรถแหน่ค่าอยู่ค่ากินพี่ก้าวออกจากบ้านก็เสียเงินแล้วเลยบ่ไปเปลี่ยนใจละอยู่บ้านดีกว่า
เออ ว่าซั่นเถาะ
อืม
โอ้ยข่อยว่าเจ้าหันมันอยู่บ้านกับออกไปข้างนอกนี่ ก็มีค่าใช้จ่ายทอเก่าเปลืองทอเก่าหั่นล่ะข่อยว่านั่น
มันสิเปลืองจั่งใดข้อยอยู่บ้านข้อยก็อยู่ซื่อซื่อข้อยบ่ได้ไปซื้อหยังข้อยบ่ได้ไปหยิบไปจับอิหยังแหมบ่มีแนวอยากได้พร้อมอยู่บ้านน่ะ
โอ้ยอยู่ซื่อๆพะนะเอาบางเที่ยงหันเขาเขาเรียนมาส่งเขาเจ้าแม่นบ่
อืม
หิวข้าวเขาก็ได้มาส่งเขาแม่นบ่ล่ะ
อืม
หลังจากนั้นเขาก็มาส่งชาเขียว
อืม
หลังจากชาเขียวเขาก็มาส่งโกโก้ กินบ่เยี่ยมเดี๋ยวเขาก็มาส่งกาแฟอีกหั่น เห็นบ่อยู่บ้านบ่มีเวียกหยังนั่งปัดโทรศัพท์ปัดไปปัดมา ไปพ้อเขาขายของเอฟอีกนั่น เอาไปมาน่ะอยู่บ้านนี่แหละมันเปลืองนั่น รู้จักบ่เจ้านั่น ข้อยสิบอกวิธีเด้อ เขาเจ้าบ่อยากใช้เงินเลยเขาเจ้าบ่อยากสิ้นเปลืองนั่นน่ะบ่ว่าจะออกไปข้างนอกบ่ว่าจะอยู่ในบ้านก็สร้าง โทรศัพท์เจ้านั่น เวลาชาร์จนั่นเอาไปชาร์จไปไกลๆพุ่นเข้าใจบ่ อยู่ห่างๆกับโทรศัพท์ไว้อย่าไปใกล้มัน ย่างกายไปก็อย่าไปแนมเบิ่งนั่นล่ะหม้องสิบ่ได้ใช้เงินนั่น อยู่ซื่อๆบาดนี้อย่าไปใกล้มัน เอามานี่
โอนโอนโอนเข้าดู
นั่นจังซั่นตัว
โอนเงินเข้าอีกอยู่
โอนค่าหยัง
เอาเขาจะสิมาเก็บค่าของแล้ว
ว่าตัว
เอาเร็วๆ